สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีเมถุนประจำเดือนตุลา64กันนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานนะคะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้จะเป็นคนที่โชคดีนิดนึง การงานทั้งหมดที่ได้ทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์หรือมีงานต่อเนื่อง และได้รับการสนับสนุนได้รับการติดต่อจากบุคคลภายนอกด้วยดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านฝีมือก็จะดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุน และเรามาดูภาระ กิจกรรมปัจจุบันนะคะหน้าที่การงานปัจจุบันหรือชีวิตปัจจุบันนะคะ ชาวราศีเมถุน มีโอกาสออกไปติดต่อ ถ้าทำงานอยู่ภายในมีโอกาสติดต่อกับโลกภายนอก และมีโอกาสติดต่อกับ ต่างถิ่นต่างที่นะคะ ต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศหรือได้ร่วมงานกับ บริษัท ที่มีเจ้าของหรือธุรกิจต่างประเทศ หรือถ้าใครกำลังมองหางานอะไรอยู่ ขอให้ ดูงานที่เกี่ยวกับ ต่างประเทศ สินค้าต่างประเทศนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่า จะดีมาก ถ้าคนราศีเมถุน อยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่กับบ้านก็จะไม่ดี แต่ถ้าได้ออกไปติดต่อสื่อสารออนไลน์ ก็จะดีมากนะคะ ต่อไปเรามาดูกระเป๋าเงินของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนมีเงินไหม ตอนนี้ มีเงินนะคะ มีเงิน แต่ก็ระวังนิดนึงการใช้เงินชาวราศีเมถุนช่วงนี้อาจจะใช้เงิน หมดเปลืองไปเพื่อหน้าตาของตัวเอง หรือไม่ก็เพื่อสุขภาพบ้างนะคะ ต่อไปเราก็มาดูคู่ครองคนรักของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน ถามว่าคู่ครองคนรักดีไหมดี ขอให้คนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ขอให้พูดคุยกันตรงไปตรงมา ระวังค่ะอาจจะมีปัญหาในส่วนทางด้านคำพูด แต่ส่วนคนที่เป็นคนโสดมีโอกาสได้ติดต่อและพูดคุยกันนะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ชาวราศีเมถุนคาดหวังไว้จะสำเร็จไหม สิ่งที่ท่านคาดหวังไว้นะคะ ขอให้ชะลอไว้ก่อน ช่วงเดือนตุลาเนี่ย ขอให้ชะลอให้หยุดไว้ก่อน สิ่งที่คาดหวังเอาไว้ อย่าเพิ่งทำ เอาปัจจุบัน เอางานตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ แล้วสิ่งที่ต้องระวังนิดนึง ชาวราศีเมถุน ระวัง มิตรสหายนะคะ มิตรสหายอาจจะโดนหลอกโดนโกงจากมิตรสหายหรือคนใกล้ชิดที่เรานับถือนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ถึงการ โดนหลอกโดนโกง บอกถึงผลประโยชน์เยอะแยะ ก็ระวังนิดนึงตรงนี้นะคะ ระวัง แล้วก็ผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ของ ชาวราศีเมถุนดูว่าตอนนี้ดีไหม ผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือคนที่เคยอุปถัมภ์ตอนนี้ไม่ดีเลย เขาจะมีปัญหาทางด้านการเงินหมุนเงินอยู่ คือเขาไม่ผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์ไม่สามารถช่วยเหลือได้ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนตัวเองเป็นที่พึ่งตัวเองและตัวเองทำให้ตัวเองได้ดีด้วย ก็ต้องเตือนนิดนึงชาวราศีเมถุนคนที่ทำงานนะคะทำงานในรูปแบบทำงานรูปแบบบริษัทหรือองค์กรนะคะ ระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ระวังการโดนจับผิดนะคะหรือไม่ก็เราไปโดนจับผิดคนอื่นมากมายก็ทำให้มีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ ในวงงานนะคะวงงานความขัดแย้ง ก็ถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะๆนะคะระวังความขัดแย้ง แล้วก็มาดูพ่านพ่อแม่พี่น้องครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องครอบครัวคุณชาวราศีเมถุนตอนนี้ที่บ้าน ก็ให้ชาวราศีเมถุนไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อเสริมโชคลาภบ้างนะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะการทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ